ชัยคีรีก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความเครียด คือพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าก่อนที่คุณชัยคีรีจะเสียชีวิตมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด จนกระทั่งเวลาสักประมาณทุ่มหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แล้วก็พบว่าเสียชีวิตนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ 6:31 น.เรื่องเล่าเช้านี้ ในวันที่ฝนในกรุงเทพมหานครกับปริมณฑล 100% ของพื้นที่เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยสีเบเยอร์ชิลไดมอนด์ กลุ่มผลิตภัณฑ์แป้งวันเดอร์ รองเท้าเทวินออริจินอลสไตล์ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ห้างแว่นท็อปเจริญ
จะอยู่ไหนยังไงสบายใจเพราะประกันภัยชั้นหนึ่ง
โตโยต้าแคร์คุ้มครองครบทุกเรื่องขับรถโตโยต้าเรื่องประกันภัยชั้นหนึ่งโตโยต้าแคร์
บอกมานะเธอดียังไง
ผู้หญิงเราน่ะถ้าจะให้ดูดีมันต้องดีมาจากข้างใน
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสงดื่มง่ายมีสมุนไพรหลากหลายชนิดที่เหมาะกับผู้หญิงได้ประจำเดือนมาไม่ปกติใช้แทนการอยู่ไฟขับน้ำขับปลาช่วยมดลูกเข้าอู่
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
ดูแลโลกทำได้
เริ่มที่ทำให้บ้านเย็นเย็น ฟอกอากาศในบ้านให้สดชื่นฟอกอากาศฟอกเข้าไปรักษาไม้ให้อยู่กับเรานานๆ
สีเบเยอร์นวัตกรรมเพื่อบ้านเพื่อโลกของเรา
เลือกสีเบเยอร์
เสื้อผ้าเวียเนียบได้ง่ายๆเพราะ
เตารีดไอ้น้ำพลังเทอร์โบฟึบเดียวเรียบรีดลื่นแลกซื้อเพียง 99 บาทได้ที่สาวมิสทีน
หรือโทร 029171717 ถึง 10 ตุลาคมนี้
มิสทีนมาแล้วค่ะ เลี้ยงอีกสักคำนะเจ้าคะคุณหลวง
ข้าเจ้าป้อนพี่ กี่คำก็ไม่พอ
อีกสักคำนะคะ
อินจัดกับความเป็นไทยด้วยอานุภาพของเลใหม่อร่อยถึงเครื่องกับรสเมี่ยงคำครบรส รีบลอง2ตำรับใหม่รสเมี่ยงคำครบรสและรสพริกเผาปรุงรสจากเล
เพราะผู้หญิงอย่างเรามีเรื่องต้องรับผิดชอบเยอะงานก็ต้องเต็มที่ บ้านก็ต้องดูแล คนที่รักก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เต็มที่กับทุกเรื่องแบบนี้ยิ่งต้องดูแลตัวเองเต้ามี
โอวัลตินซอยโฉมใหม่นมถั่วเหลืองชนิดผงสูตรเฉพาะที่มี plant protein มีกรดอะมิโน 10 ชนิดช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย
ดูแลตัวเองทุกวันด้วยโอวัลตินซอยนะคะ
โอวัลตินซอย
สัมผัสความหอมเหนือระดับของ Aroma Oil 100%จาก Comfort Aroma Therapy ให้ผ้าหอมยาวนานจนคุณผ่อนคลายราวกับทำสปา
Comfort Aroma Therapy ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์แพนทีนกังวลมาก ผมทั้งหยาบ แห้ง แตกปลาย แต่ยาย่าเชื่อใจแพนทีนค่ะ แพนทีนสูตรโปรวีช่วยรับมือกับ 10 สัญญาณของปัญหาผมเสีย วันพิเศษเหรอ โดดเด่นได้ด้วยแพนทีน คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ยิ่งใหญ่
ทุกความหวังไม่เกินความตั้งใจ โยเกิร์ตดัชชี่สูตรใหม่ เพิ่มเนื้อผลไม้ 20%โยเกิร์ตดัชชี่ประโยชน์ดีๆ มีได้ทุกวัน
ยกขบวนกันมาเคาะราคาโรงงาน ปีละครั้งไม่ขนกลับเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านจากโรงงานนับร้อย ใน Furniture Factory Outlet อย่าพลาด 14-22 กันยายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อุ๊ยเลือกไม่ถูก
แมกนัมสองรสใหม่ แมกนัมสตรอเบอรี่หอมหวาน และแมกนัมบราวนี่เนียนนุ่ม เคลือบช็อกโกแลตเบลเยียมแท้
ถูกใจทั้งคู่ แล้วทำไมต้องเลือก
สองความดื่มด่ำใหม่จากแมกนัม
เลือกโซฟาจากอิตาลี เลือกตู้จากสแกนดิเนเวีย เลือกนาฬิกาจากสวิส แล้วฝนนะเลือกจากไหน เลือกทุกอย่างแต่ไม่เลือกเหล็กโครงหลังคา เจาะจงเหล็กโครงหลังคาเคลือบสีกันสนิม เหล็กเต็มมาตรฐาน เลือกเหล็ก TMT
วาสลีน Instant Fair ใหม่ ผสานอนุภาค Micro Reflector ช่วยให้ผิวคุณดูสว่างใสทันที และสว่างใสอย่างต่อเนื่อง พร้อมคุณค่าแห่งการฟื้นบำรุงจากวาสลีน วาสลีน Instant Fair ใหม่ ให้ผิวคุณดูสว่างใสทันที
รักนะจูบู
Happy Galaxy Neo โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์เพิ่มได้ แถมเล่นเน็ตไม่จำกัด ซื้อ Happy Galaxy Neo รับส่วนลดค่าเน็ตฟรี 2,599 บาท จ่ายแค่เดือนละ 199 บาท ถึง 30 พฤศจิกายนนี้
ทำนาปลูกข้าวได้180ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร 875 บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด โทร 074 357 727 30
เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้า มันช่างดีจริงเงินฝากเล่มแดงดอกเบี้ยครบทุกสิ่งได้สุขกันจริงฝากดีทวีโชค เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคยิ่งออมยิ่งดีมีเฮ
รีบฝากที่ธกสทุกสาขา
จูเนียร์มินิทวินติดสัปดาห์นี้ พิเศษด้วยหนุ่มน้อยถึง 10 คน ตามเชียร์พวกเขาแบบชนิดติดขอบจอด้วยนะครับ 10 หนุ่มที่ต้องเหลือแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น เสาร์นี้ 17:45 น.อย่าพลาดครับ
We on Key Mountain Montras on the lanes can you
สวยอย่างกับนางฟ้าจุงเบย
มีใครดูแลหนูได้ดีที่สุดบ้างไหมคะ
The Voice Season 2 สัปดาห์นี้ 4 โมงเย็น
เดี๋ยวมาม่าไปหาให้ใหม่ไม่อย่าร้องไห้
กลับบ้านแล้ว
<laughs>